สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่นะครับซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติเนาะ ที่ผมทำย้อนหลังไว้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณที่ได้ครับเด่นหน่วยล่าง 9 กับ 1 นะครับออก 79 นะครับ สูตรนี้นะครับผมจะมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ สถิติสูตรนี้ครับก็เริ่มเข้านะตั้งแต่ ในงวดที่ออก 09 ครับซึ่งในงวดแรกครับทำได้ตัวเด่นคือ 9 กับ 1 นะซึ่งเป็นเลขคี่ทั้ง 2 ตัวเลยครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือ 9 เนาะมาที่ตำแหน่งหลัก หน่วยล่างนะครับจะเป็นมาแบบนี้ครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ต่อมาครับในงวดที่2นะครับทำได้ตัวเด่นคือ 1 กับ 3 นะครับงวดที่ 2 ออก 4 3 นะครับ3เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็น2งวด ต่อมาครับ งวดที่ 3 เด่น 9 1 ออก 7 9 นะครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือ 9 ครับ ถูกเป็น3งวด ต่อมาครับในงวดที่ 4 ครับทำได้ 8 กับ 0 ออก 7 8 เนาะ8เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยถูกเป็น4งวด ต่อมานะครับงวดที่5นะครับทำได้0กับ 2 ออก 9 0 0 เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับถูกเป็น5งวดเนาะ งวดที่ 6 ที่ผ่านมาครับ เลขที่ออกคือ 79 เนาะ0ที่ทำได้ 91 ซึ่งเป็นเลขคี่ครับทั้ง2ตัวนะครับก็ยังมีมาอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างครับ ถูกเป็น6งวดติดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสถิติที่สูตรเข้านะที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างมา6งวดติดนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 7 ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะส่วนท่านที่สนใจก็มาดูนะวิธีคิดสูตรนี้กันครับ สูตรนี้ครับก็เริ่มเข้านะตั้งแต่ ในงวดที่ออก09จริงไหมมาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตร เด่นหน่วยล่างนะครับจะเป็นแบบคู่คี่เนาะ จะใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับบวกด้วยตำแหน่งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่อีกครั้งนะ แล้วก็มาลองคำนวณดูครับในงวดแรกทำได้9กับ1นะครับ จริงไหมเนาะก็0บวกกัน3ครั้งมีค่าเป็น0 0บวก8เป็น8บวก1คงที่ครับได้9อันนี้คือได้ เลขเด่นนะหน่วยล่างตัวได้9บวกเพิ่มไปอีก2แต้มเป็น1นะครับในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดที่ออก09นะครับ ซึ่งผลคำนวณที่ได้ครับเด่น9 1ออก09เนาะเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็นงวดแรกนะครับ ต่อมาครับในงวดที่2นะครับทำได้ตัวเด่นคือ1กับ3ในงวดที่2ออก4 3นะครับเรามาดูกันครับทำได้1กับ3จริงหรือเปล่าเนาะในงวดที่มันออก4 3นะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งเนาะบวกหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ0บวก1คงที่ได้เลยครับได้ตัวเลขคือ1บวกเพิ่มอีก2เป็น3นะครับเลขออก4 3นะครับ ก็ถูกเป็น2งวดครับ ต่อมาครับในงวดที่3นะครับทำให้ตัวเด่นคือ9กับ1นะครับซึ่งเลขที่ออกคือ79ครับเราก็มาดูกันครับทำได้91จริงไหมเนาะ วิธีคิดสูตรในนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับ บวกด้วยตำแหน่งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกด้วย1คงที่อีกครั้งครับนำ2บวก6ครับเท่ากับ8บวก1คงที่เป็น9ถูกไหมครับบวกเพิ่มไป2เป็นแต้มเพิ่มไป2นะเป็น1ได้9กับ1นะอันนี้คือตัวเด่นหลักหน่วยล่างครับที่ทำได้ นะซึ่งเป็นเลขคี่ครับ9กับ1นะครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือ9นะครับถูกเป็น3งวดครับ ต่อมาจะเป็นงวดที่4นะครับ ในงวดที่4ซึ่งทำได้เลขคู่ครับได้8กับ0ในงวดที่4ออก78ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับจะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้ไหมเนาะ วิธีคิดครับสำหรับสูตรหา เลขเด่นหน่วยล่างเนาะ จากสูตร อันนี้นะครับ เราใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วย1คงที่ครับ อันนี้คือวิธีคิดนะครับ5บวก กับ2นะเท่ากับ7บวก1เป็น8ครับได้ตัวเลขคือ8นะบวกเพิ่มไป2เป็น0อันนี้คือ เลขเด่นหน่วยล่างที่ทำได้ในงวดที่4ครับในงวดที่4ออก78นะครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือ8ครับ ถูกเป็น4งวดนะครับ ต่อมาครับงวดที่5นะครับทำได้0กับ2ออก90นะครับเราก็มาดูกันครับทำได้0กับ2จริงไหมนะครับในงวดที่5นะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ บวกด้วย1คงที่อีกครั้งนะครับนำ7บวก2เป็น9ครับ9บวก1คงที่เท่ากับ10ได้ตัวแรกคือ0บวกเพิ่มอีก2นะครับได้ตัวเด่นคือ0กับ2เนาะ ถ้าจะ78ครับเลขออก90นะครับออก90ครับส่วนนี้ก็ยังติดมาอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็น5งวดติดนะครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่ 6 ที่ผ่านมานะครับสูตรนี้นะครับผลคำนวณที่ได้นะครับได้ตัวนี้คือ9กับ1นะครับซึ่งเลขที่ออกคือ79นะครับ แล้วก็มาลองคำนวณดูครับได้9กับ1จริงไหมนะครับในงวดที่ 6 ที่ผ่านมานะครับนี่จะเป็นสถิตินะที่สูตรเข้านะครับ ก็มาต่อกันนะครับในงวดที่ 6 นะครับ วิธีคิดครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่อีกครั้ง นำ8บวก1คงที่ได้ครับเป็น9นะครับบวกเพิ่มอีก2แต้มเป็น1นะครับนี่คือได้ตัวเด่นหลักหน่วยเนาะได้9กับ1ครับ ซึ่งเลขที่ออกคือ79ครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่2พฤษภานะครับเราก็มาดูกันครับ ความน่าจะเป็นนะครับหลักหน่วยล่างในงวดนี้เนาะ ซึ่งที่ผมมาทำให้ดูเนาะเป็นแนวทางนะครับอันนี้จะเป็นสถิตินะที่สูตรเข้านะที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างมา6งวดติดเลยนะครับมันก็เข้ามานะ ตั้งแต่ในงวดที่ออก09นะครับ ก็จะมีมานะที่หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเนาะ งวดนี้งวดที่7ครับแล้วก็มาดูครับ ในงวดนี้เนาะ เลขเด่นหน่วยล่างจะเป็นตัวไหนนะจากสูตรเดินดีอันนี้จะเป็นแบบคู่คี่นะครับ วิธีคิดครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับ บวกด้วยตำแหน่งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกด้วย1คงที่อีกครั้งครับ2บวก0เป็น2 2บวก1คงที่นะครับเท่ากับ3เนาะ วันนี้ครับได้ตัวแรกคือ3นะก็จะเป็นเลขคี่ครับบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น5ครับ อันนี้คือเลขเด่นหน่วยล่างงวดนี้ครับทำได้ตัวเด่นคือ3กับ5นะครับเด่นที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างเนาะ จะประมาณนี้นะครับ ทำได้3กับ5นะครับ เด่นหน่วยล่างนะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับ หลักหน่วยล่างเนาะเด่นที่เลขคี่ครับ ซึ่ง จากสูตรเดินดีนะในงวดนี้ทำได้3กับ5นะซึ่งเป็นเลขคี่ทั้ง2ตัวนะครับ งวดนี้ทำได้3กับ5ครับ คิดเห็นอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ งวดนี้นะครับ งวดที่7นะครับงวดนี้เป็นงวดที่7นะครับ เด่นหน่วยล่าง3กับ5ครับ ก็ลองนำไป พิจารณากันดูนะครับ3กับ5นะครับจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ในงวดวันที่2พฤษภาคมนี้เนาะ ก็จะเป็น13 15นะครับ อันนี้ผมจับคู่ให้ดูนะ เป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่สวัสดีครับ